ตีเลาะชายนี่ครับ โดนอีกแล้วครับตะกัดอยู่ข้างหน้าเลยครับ Hunter ZX สีเขียวครับ ตีเลาะตามชายผักนี่ครับ มีตัวไม่รอดครับ Hunter ZX ฝากผลงานด้วยครับ คันที่ใช้ก็จะเป็นคันโคนอสจากค่าย Hunter เว10 20นะครับสาย PE 2โคนอสพัดครับ ตัวเล็กตัวใหญ่เอาอยู่ครับ ปลาช่อนคลองข้างทาง Hunter ZX ครับ